สวัสดีครับ
ลูกนะลูกใจเย็น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ ทั้งนี้ก็กินเลี้ยงกัน
ยืนยืนเรียง
ครับสนุกสนานนะครับ
ถือถือค่ะถือขอเสียงค่ะ
ระหว่างที่เพิ่นกินเลี้ยงอยู่นี่ผมจะพาไปเซอร์ไพรส์ครับสำหรับคนที่อยู่เบื้องหลัง
ให้เพื่อนกินค่ะไปค่ะเจ๊
ครับ ที่เป็นไผเน่ที่ผมจะเฮ็ดมาไล่ให้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง
กับพี่ค่ะ คนต่อไปค่ะครูสี่ค่ะครูสี่มา
เป็นบอแป๊บนึงเพราะว่าของรอพอเงินมันอยู่นะฮะ
อันนี้เจ้าภาพล่าสุดนะคะที่ผ่านมา
แป๊บเดียวหนูไปเอากุญแจก่อน
พอดีให้น้องก๊อฟให้ครูเอเป็นคนจัดการเฮ็ดมาไล่ให้
ขอเสียงปรบมือให้ครูสี่ค่ะเห็นไหมคะ
นะครับ ผมก็ให้ทุกปี
ไม่ทันแน่ไปค่ะ
นะครับ
อ่ะรอแป๊บหนึ่งใครที่
เพราะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะอุ๋งอิ๋งพ่อโจ
ใครที่เพื่อนๆบวชแล้วก็ยืนที่เดิมเดี๋ยวเราจะมีรางวัลชมเชยอีกห้ารางวัลนะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นคนมีพระคุณนะผม
เลยเลยเชิญ
ยาสุภาพ
นะครับ
อ่ะ
ญาติสุภาพ
ต่อมาค่ะลูกมา
นะครับคนมีพระคุณนะผมผู้อยู่เบื้องหลังผู้ที่ซอยการซอยงานผมนะครับ
อ่ะทุกคนใจเย็นนะคะใครเป็นผู้รับเหมา
จะ เฮ็ดให้ ทุกแผนกทุกระบบ
ต่อมากรุณาปรบมือให้นางด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ที่ ที่เขาได้อาศัยไพ่เพิ่งกันนะครับ อาจจะบ่ทั่วบ่ถึงฮอดศิลปินหมอลำเพราะว่า
ค่ะอ่ะ แก๊งชุดญี่ปุ่นค่ะมาค่ะ
นะครับก็ได้อยู่ในกรอบที่ผมดูแลนะครับแต่พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นผู้ใด
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยแก๊งชุดญี่ปุ่นเลย เสียงไปเลย
รู้ว่ามันใคร
เจ็ด
อ่ะ
สองสิบสาม
ป้าบอยค่ะป้าบอ
ฮะ
สิบสาม
ยเชิญค่ะ แก๊งป้าบอยค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องครับ
เฮ้ยแม่สูสีแม่สูสี
ไป เอาไปเซอร์ไพรส์กันไว้เป็นของผู้ใดเนี่ยมาเบิ่งพี่นั่ง
ตอนนี้นะคะเสียงแดงนะแดงมาแรงระดับหนึ่งแล้วนะ
ใช่
โอเค อาจับจับมือลูกจับมือจับมือ
ค่ะดูค่ะ อ่ะต่อไปน้องนุกเกอร์ค่ะนุกเกอร์ค่ะ
ต่อไปมาเร็ว
เอามาไปอาบน้ำ
นุกเกอร์ค่ะ
เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เอามาเสื้อไผ่บอก
ใช่ค่ะต่อไปน้องมอสค่ะมาในสาวสวยนะคะ
พูดเอวาว่างไหมเย็บอะไรให้เย็บอะไรช่วยบอมแบม
อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องมอสหน่อยค่ะ
ว้าย
ต่อไปนะคะอันนี้การันตีเลยนะคะน้องต้าค่ะจากลำเพลินโชว์ค่ะ
บอกให้เย็บเย็บเย็บวะ ไม่ได้แบบว่ามีความเจ้าเฮ็ดผู้เดียวโลดไทยไม่เรียกหลายคนมันบ่คือกัน
ลงคนเข้าชุดนะคะ
บอกเลยว่าเออบอมแบมมีดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหอันนี้เสียงดังระดับสองแล้วนะคะ
น่าจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ่ะ
เสียงดังระดับสองละ
ตายมา
เนาะต่อไปค่ะตีเล็กค่ะลูก
ไม่ไปที่ไฟแม่หัว
นี่
ขอเสียงให้ตีเล็กหน่อยค่ะ
หัวก็แบบนั้นก็ไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้เข้ามาตรงสโลแกนมากเลยค่ะฟังลำเพลินแล้วมันสะเวิร์นหัวใจโอ้โห
ดีใจเนาะ
โอ้โห
ก็ไปเป็นคนว่อยเดี๋ยวบอปีหน้า
ชุดยืนนะเนี่ยชุดยืน
ขอบคุณน้อง
โทรหา
อ่ะ
<laughs>
เสียโน่นเนี่ยก็ไปเป็นคอนวอยเดี๋ยวบอ
คนต่อไปค่ะชุดเหลืองเจ๊ชุดเหลืองไปเลย
ขอบคุณน้องก๊อฟนะคะ
ปาหยาง
ไปเป็น
ทำอะไร
ค่ะ
คอนวอย
ให้
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เฮ็ดอย่างแน่
แบบนี้มักเลย
อยากเป็นคอนวอย
ไม่เท่าไหร่เลยเจ๊บาหยางนะคะ
แม่แม่มันอยู่หม้องไหน
แบบนี้มักเลย
คนสุดท้ายนะคะ
ช่วยงานได้ทุกอย่างเลย
อยากเป็นประสบการณ์เนี่ย
ช่างแต่งหน้าบอสโจนะคะ
เอ
<laughs>
เจ๊โน้ตค่ะ
อ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เจ๊น้องและองค์อิงออกมาเลยออกมาเลย
มาหาเอ็ดนะ
โอ้ยยังงงองอิงยังงงอยู่เลย
เอ็ดอยู่ไหน
อุ๋งอิงงงมาก วัดขาได้คนชนะแล้วค่ะ อ่ะ คนชนะนะคะได้แก่ ขอเสียง อ่ะผู้ชนะในชุดตรีมแฟนซียอดเยี่ยมได้แก่
ใส่ของผมอ่ะ ใส่มาไล่ผมอ่ะ
อ่ะเจ๊โน้ตกับอุ๋งอิงค่ะ
นั่นจะใส่ไอเอสเด้
หัวลงหัวลงแล้วหัวลงหัวลง แต่งตัวตั้งแต่วันปิดวงนะคะบอสน้องโน้ต
หนูถูกบังคับด้วยค่ะ หนูถูกบังคับนะ
อ่ะน้องโน้ตพูดอะไรหน่อยไหมคะน้องโน้ตพูดอะไรหน่อยไหมคะ
หนู ขอ กล่าวคำพูดนะคะ
แป๊บนึงครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นกับบ่รู้ว่าเพิ่นจะได้ รางวัลน้ำใจจากผมนะครับ
ให้ อะไรนะ
เรื่องอะไรนะอะไรล่ะให้ และอะไรล่ะอะไรล่ะ
เดี๋ยวแม่
เออ
ถือไว้ก่อนค่ะคุณแม่ หนูขอบคุณฟอร์มแล้วก็พ่อโจด้วยนะคะที่ให้แบบว่า
ตอนนี้บรรยากาศในงานก็กำลังแจกรางวัลกัน
หน่อยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะรับรางวัลก่อนรับรางวัลรับรางวัล
แล้วนะคะน้องหลงขาดไม่ได้นะคะหนูขอขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่ไหนอันนี้เรียกลูกสาว
แม่มานี่ แม่มานี่ มา
อยู่ใต้รถนี่แม่
นะคะ
ไอเอสนั่งที่แรกนี่แม่
ตั้งแต่วันแรกนะคะหนูขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ว่าให้โอกาสหรือว่าสนับสนุนพี่โน้ตนะ หรือว่ามีงานอะไรเรียกใช้หนูตลอดขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจ เฮียหน่อยพ่อนุชนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอก
มอดก่อนเลยก็ได้
พ่อน้องอุ๋งอิ๋ง
เอาพี่มอสมาก่อนเพื่อนยังมาพอดี มาพี่มอสมา
อย่าให้ อย่าให้
เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปกันเดี๋ยว
เบิ้ลเบียร์มาถ่ายคลิปเข้าสั้น
พี่มอสไม่รู้จักว่าพี่มอสที่ได้ เบนด้วยเบนด้วย
ใช้งานจะเรียกโน้ตนะคะไม่ต้องมาเรียกกุ้ง กุ้งไม่มีในสารระบบค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณหมู่เก้าค่ะขอเสียงหมู่เก้าด้วยค่ะ
อ่ะ
อ่ามาแล้ว นี่หัวใจผมครับ มารางวัลคนเก่งไปเลยนี่
อ่ะห้ารางวัลพิเศษ
เอาพี่เบน
ใครได้ไปแล้วออกไปเลย
พี่เบนไปครับ
อ่า
เรียกกลับไปแล้ว
พี่เอ็ดดี้เห็นไหนล่ะพี่เอ็ดดี้
อ่ะ
มาพี่มอสครับเอากำลังใจพี่มอสพี่บิ๊กน้องแบงค์นะครับ หัวใจรักของผมเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่เอ็ดดี้ อันนี้ของไผ่ดีไง
ของพี่เอสตัว
บอก
แมน
งั้นพี่เอสให้ทีหลังเนาะเอามาให้ไรเฟิลก่อนมา มาไรเฟิลมา ไรเฟิลมาซอยงานนะครับเอา ไรเฟิลมาฝึกงานแบบไม่มีค่าตัวครับเราก็เลย ร้านพี่แมนนะครับเอาให้ไรเฟิลครับ อ่า แล้วก็ตัวแทนของทีมบ่หลับบ่นอนเรามาตัวมา
มีจากคน
เดี๋ยวครบครบจะเดี๋ยวค่อยค่อยเดินกันไปอีกอ่ะอ่ะพี่โตรับ
ขอภาพหน่อย ขอภาพหน่อยค่ะ
อ่ะมานั่งตรงนี้ อ่ะพี่ไทย เออนั่งเลยยืนเลยยืนเลย
นั่งเป็นมูบอสดีกว่า
มันไม่เห็นมาไรลุกขึ้น ลุกเลย หนึ่งสองโอเค ขอบคุณค่ะ
มาเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกันอ่าครับ สุดยอดสุดยอดมาสุดยอดมาเราจะสู้ไปด้วยกัน ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับก็คืออันนี้คือรางวัล ผู้เป็นอยู่เบื้องหลังนะครับเหน็ดเหนื่อยที่ช่วยเหลือกันมานะครับ กะ ตอนนี้พีเอสดีกะ
ไปนอนแล้ว
เราเริ่มปาร์ตี้ตั้งแต่เช้าจนมาฮอนแรกอาจที่ร่างกายอาจสิไม่ไหวครับ
จริงอันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
จานแต่ว่าจานเบ้งทำไมดังๆเพื่อน
จานแบงค์คนเก่ง
เออ
ครับ
อันนี้
ป้าด
อันนี้ผมฟังรถใกล้มีเก็บไปไหน
จ้า เก็บไว้ให้ก่อนว่าซั่น
โอเคโอเคโอเค
จ้า
แต่แบ่งแบ่งนักข้องู
อาจารย์แบงค์ได้หลายกว่าหมู่เพราะว่าอาจารย์แบงค์บ่ได้บ่ได้เบิกเลย
บ่เบิกค่าเลี้ยง
ก็คือ มองซื้อครับในระบบเสียง ขาดแบ่งขาดใจ
แมน
อีหลีครับ มีรางวัลเบิกดีเด่นมา
<laughs> แล้วมันแล้วมันเบิกดีเด่นฉันว่า อ่า
รางวัลเบิกดีเด่น
เอาเราจะสู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณบอสครับ
ขันหัวหน้ามัน ปีหน้าหัวหน้าก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้อ่า
บอสครับ
ก็
ครับ
สุดยอดนะครับ กำลังใจ
พวกเนี้ยก็ปีไก่ นี
ของใหญ่ก็มีไก่นี่อีกเส้นว่าเว้ย
่ ก็คือ บางคนในระบบเสียงเนาะครับ แบ่งนี่คือ เป็นแขนขางหนึ่งเลย
เมน
ครับ เป็นแขนขางหนึ่งเลย ก็คือขาดแบ่งนี่คือขาดใจ
ครับ
ในระบบเสียงในระบบเสียง ส่วนเบนก็อ่ะพูดถึงบอสครับ
เบนกับมา
ครับ
ฤดูกาลแรก
แม่นครับ
นะครับ
เป็นส่วนของระบบแสงครับทั้งหมดเลยครับ
ครับ
บอสดู ดูแลตั้งแต่ ระบบไฟทุกอย่าง
ครับ
จนไปฮอด on board นะครับประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณบอส
เอา
ขอบคุณครับ
ครับเอาเราจะอยู่สู้ไปด้วยกันฤดูกาลหน้าตอนนี้สองร้อยกว่าคิวงานแล้ว
ครับ
ค วงบ้านได้เปิดเลยแต่ว่ามีงานรองรับก็สองร้อยกว่างานแล้วครับเอาดูแลสุขภาพร่างกาย
โอ้นี่บอมแบมมาแล้ว
ให้แข็งแรง นะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่ครับ
พี่บอมพี่แบมมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ